อุ๊ย เอาละพื้นหลังฟ้ามาแน่นอนจังหวะนี้ใช่ไหม แน่นอนพื้นหลังฟ้า ชัวชัว
เพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม ผมแนะนำร้านเติมเกม PowerPay บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ เพราะเปิดดำเนินการมามากกว่า ห้า ปี การันตีด้วยเพจ Facebook ที่มียอดถูกใจกว่า ห้าหมื่น คน รับเติมเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ และเกมอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆที่สนใจ สามารถทักไปที่ Inbox Page PowerPay หรือ ไลน์ แอด PowerPay ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีสองครึ่งของทุกวันไม่มีวันหยุด ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม
โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นมาให้ดูนะครับ เป็นเรื่องของแพ็กเกจนะครับ ฟักไข่ Imagine นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับ มีเพชรนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ มันจะซื้อได้รายสัปดาห์เนี่ย ก็คือ ห้า ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราซื้อเต็มเนี่ยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะลองมาเปิดให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผม ผมขอซื้อก่อนแล้วกันนะ อ่ะ กดซื้อไปเลยนะครับ ได้มาแล้วเป็น ห้า ชุดนะแล้วก็นะครับในตรงส่วนของหน้าปล่อย Imagine นะครับ เขาจะมีฟังก์ชันนะครับในการปล่อย Imagine นะครับ แล้วทำให้เราเนี่ยได้ของมานะครับ ก็คือเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็กดนะครับ เดี๋ยวผมจะย่อยที่ หนึ่งถึงสอง ดาวนะครับ ก็คือย่อยให้ดูเลยนะครับ ว่ามันจะได้เป็นประมาณเท่าไหร่นะ แล้วเอาไปฟักไข่เนี่ยมันจะคุ้มไหมนะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็คือย่อยทั้งหมดที่ผมมีเนี่ยนะครับ ก็มีปริมาณที่มันเยอะอยู่นะครับ ก็คือจากการเปิดนะครับ จะได้นะครับ รางวัลพื้นฐานก็คือเป็นตัวนี้นะครับ เก้าร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็อันเนี้ยเป็นอัตราสุ่มนะกับได้เยลลี่นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ กับเยลลี่แข็งนะครับ สีฟ้านะครับ คือถ้าเกิดว่าเราย่อยสามดาวไปด้วยเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีเป็นการันตีของนาฬิกาทรายมาให้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอย่อยเป็น หนึ่งถึงสอง ดาวก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะสุ่มมาให้นะ เอ้ย เก้าสิบแปด โอเค เอาเฮ้ย <laughs> เมื่อกี้มันขึ้นมา เก้าสิบแปด แต่ว่ามันได้แค่ สี่สิบแปด เองว่ะ โอ้ แบบนี้เกลือตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะแล้วก็จะมี Imagine เนี่ยที่เหลืออยู่นะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยนะครับ เอ่อ มันสามารถจริงๆเนี่ยมันสามารถเอาไปปลูกพลังได้นะ ก็คือปลูกพลังเนี่ยมันเอาไปฝังในสมุดบันทึกนะครับ มันก็จะได้ค่า status เพิ่มขึ้นมานะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ลองมาชั่งใจดูนะครับ ว่าการเอามาปล่อยกับการที่เราทำตรงนั้นก่อนนะครับ ในปริมาณที่สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีกาชาแล้วเปิดกาชามาได้มาก Imagine ที่เรามีนะมันก็เยอะใช่ไหม แล้วเราเอามาจะเอามาย่อยดีหรือว่าจะเอามาทำเพื่อบันทึกเอาค่าความแน่นอนดีนะครับ แล้วก็นะครับในหน้า Imagine ตรงนี้นะครับคือข้อมูลอัตรานะครับคำอธิษฐานเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีบอกนะครับว่าเป็น rate นะครับของมอนเนี่ยนะครับเอ่อ Imagine สีฟ้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสี่ดาวเนี่ยนะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่สอง นะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตาม rate นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อเป็น rate อื่นๆด้วยนะครับ ก็คือเป็น rate ธาตุมืดธาตุแสงนะครับ ในส่วนของคำอธิบายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าผมเลือกอย่างนี้ใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยคือที่ผมอยากได้นะครับ ก็จะเป็นตัวธาตุมืดนะครับ เป็นยามินะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ยเปิดมานะครับ มีตัวธาตุมืดอยู่สองตัวแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากเล่นแบบเป็นเมนง่ายๆเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้ได้เป็นยามินะครับ เพื่อที่จะเอามา เล่นเป็น main deck มืดไปเลยนะครับ ก็คือเล่นเป็น Imagine สายมืดไปเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถย่อยได้ ผมเนี่ยสามารถทำได้เต็มที่เอ่อสี่สิบหกใบนะ สี่สิบหกใบนะครับ เพราะว่ามีในส่วนของเศษความฝันเนี่ยไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำทีละสักทีละสิบไหม อ่ะ อย่างน้อยก็ยังได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบนะครับ สี่สิบโลนะครับ กดไปก่อนทีแรกปุ๊บเสีย แล้วมันเสียเอ่อ ทองนะครับ สองหมื่น ต่อหนึ่งครั้งนะ โอ้โห ใช้มาแบบนี้ ดูดิว่าจะมีสีดาวขึ้นมาไหม โอ้โห ดูดิ เกลือนะ มาโลแรกก็คือหนึ่งกับสองดาวนี่แบบ เต็มที่เลยนะครับ ผมขอใส่ธาตุมืดไปด้วย ทีละสิบครั้ง นี่น่าจะแบบว่าพันเพชรนี่ก็ตกอยู่ที่ประมาณโอ้เป็นพันบาทอยู่นะ ก็ลองดูนะครับว่ามันคุ้มหรือว่าไม่คุ้มนะสำหรับ โลแบบนี้นะ อัตราแบบนี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า แต่ว่าผมเนี่ย เคยสุ่มได้สี่ดาวอยู่นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเล่นไปจนถึงเลเวล ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับ มันจะได้ การฟักเนี่ยแบบนี้นะครับ ก็คือใช้อันเนี้ยไข่สิบฟองนะครับ แล้วก็ พวกนาฬิกาทรายอะไรพวกนี้นะครับ มันสามารถสุ่มได้เป็นสิบโลนะครับ ผมสุ่มไปแล้วได้มาสี่ดาวหนึ่งครั้งนะครับ ที่เคยได้นะครับ เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ขึ้นมาเป็นสามดาวนะครับ แล้วก็ยิ่งปริมาณการใช้ที่มันน้อยเนี่ยนะครับ โอกาสที่เราจะได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะ เราเหลือเศษอยู่อีกสี่สิบนะครับ ผมขอสุ่ม หนึ่งครั้งไปก่อนแล้วกัน ขัดดวงไปหน่อย โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ทีนี้มาอีกสิบแล้วกัน สิบ ขอให้มันมีสี่ดาวสักทีนึงเหอะ นะ มาเหอะ สี่ดาวหน่อย โอ้สี่ดาวไม่มีเลยวะ มาแต่สามดาวอะ มาอีกสิบแล้วกัน แล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรามีตั๋วอยู่นะ เดี๋ยวเราไปเปิดตั๋วกันอีกสามสิบนะครับ ดูดิว่า Imagine ในวันนี้มันต้องมีมาบ้างแหละสี่ดาวนะ โอ้โห ใช้ไปห้าพันห้า สี่ดาวไม่ออกเลยว่ะ ขออีก เอาจนหมดนะครับ ดูดิว่านี่น่าจะใกล้จะหมดแล้วนะ น่าจะอีกสองโลนะครับ รอบนี้ใช้ไปห้าพันปกติต้องใช้สองหมื่นถ้าเกิดว่ามันใช้แบบเงินแบบเงินเยอะเนี่ย น่าจะ เรียกว่าทำให้เราเนี่ยมีโอกาสลุ้นสีดาวมากขึ้นใช่ไหม อันนี้ก็เอามาเป็นแบบเป็นเคส เอามาลองให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าผมก็สงสัยเหมือนกันว่า เออ rate แบบเนี้ยแบบคือถ้าเกิดว่าเอาไปสุ่มเนี่ย มัน rate ในหน้าตู้นะครับ มันมีเยอะมากกว่านี้ใช่ไหม อันนี้เหลืออีกสิบสองครั้งนะผมไปหมดเลยแล้วกันนะ มาขอให้มีสี่ดาวสักหนึ่งตัวเหอะ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรกับการย่อย Imagine อีก โอ้โห หลายตัวนะ มา ใช้ไป หกพันห้าร้อย เอาแต่เราใช้ สิบสอง โลนี่หว่า แบบนี้ แบบนี้มาไหม ไม่มา เอ้ย มา มาตัวหนึ่ง แต่ว่า เอ้ย ตัวนี้เป็นตัวที่เรามีอยู่นะ เป็นตัวที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเราเอาไปปลุกพลังได้นะ เออ ก็ยังพอ พอเรียกว่าไม่ได้เกลืออะไรจนเกินไปนะครับ แบบไม่ได้น่าเกลียดมากเกินนะ สี่ดาวนะครับ แล้วก็มาอีกสองตัว โอ้โห เรียบร้อยนะครับ อันนี้หมดไปแล้วนะครับ กับ เอ่อ ประมาณ สี่สิบ กว่าโลนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดหน้าตู้กันต่อนะ ในส่วนของหน้าตู้เนี่ยนะครับ ผมมีตั๋วอยู่ สามสิบ ใบนะครับ ก็คือได้อีกสามโลนะครับ แล้วก็มี เอ่อ เปิดอุปกรณ์นะครับ อีก สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราอยากได้ Imagine ถูกไหม ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิด เรียกว่าเป็นการล้างดวงกันก่อนนะครับ ว่าดูดิว่าเปิดอันเนี้ย สิบห้า ครั้งเนี่ยนะครับ ก็ล้างดวงซวยออกไปก่อน สูตรเดิมนั่นแหละ เปิดทิ้งไปก่อนนะครับ มาไป ทีนี้ผมรู้แล้วนะครับว่า cutscene เนี่ยให้ดูที่ผ้า เพราะว่าถ้าเกิดว่าผ้ามันขึ้นมา ถ้า ถ้าไม่ผิดนะ ก็คือผ้าเนี่ย ถ้ามันเป็นผ้าสีดำเนี่ย ไอ้ผ้าที่เช็ดเนี่ย โอ้โห ถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้ละ เหมือนว่าจะเป็นผ้าสีทองก็ ก็คือเป็น เอ่อ เป็นกล่องสีทองนะครับ จะได้สามดาวนะ ผ้าสีทองเมื่อกี้นะ ทีนี้เราก็มารอลุ้นตรงนี้อีกทีนึง อาจจะยังไม่หมดหวัง เปิดขึ้นมา โอ้โห เรียบร้อยนะครับ กล่องทองสามกล่องนะ กล่องทองสามกล่อง โอ้โห ไป เหลืออีกห้าใบนะครับ สุ่มไปเลย ห้าใบข้ามคัตซีนไป โอ้ มา เปิดมาได้ เกลือ เกลือเหมือนเดิมนะครับ เกลือเหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรดีเลย จังหวะนี้ มีแค่ตัวสีดาว Imagine เป็นตัวซ้ำที่ใช้ปลุกพลังนะ แต่ว่าตัวนั้นนะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันเป็นตัวแจกด้วยแหละ ความจริงอะ มาอีก นี่น่าจะขาดอีกสองใบนะ โอ้โห ขาวรัวๆมาเลยวะ ไม่มีแบบสามดาวมาเลยอะ ขอสี่ดาว ธรรมดามาก็ได้ โอ้โห สามดาวมา อ่ะ หมดแล้วนะ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราลุ้นหน้าตู้นี้กันแล้วกันนะครับ ก็คือ อ่ะ ถ้าให้เทียบเรทนะครับ ก็คืออัตราเมื่อกี้นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ใช่ไหม อันนี้เนี่ยก็เพิ่ม เพิ่มขึ้นมานะครับ ในหน้าตู้นี้นะครับ ก็กลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในหน้าตู้กิจกรรมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าศูนย์ศูนย์ เลยนะครับ ก็คือเรียกว่าเพิ่มมาอีกอย่างละเท่านะครับ เพียงแต่ว่าความต่างของตู้นี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามันครบ เอ่อ เจ็ดวันเนี่ยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ที่เมาส์ผมชี้อยู่เนี่ย ถ้ามันหมดปุ๊บนะครับ เขาก็จะรีแต้มนะครับ ที่เรากดไว้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยจะมากดเป็นหน้านี้นะครับ เพื่อให้มันไม่รีแต้มนะครับ ภายในเจ็ดวันเนี่ยผมอาจจะกดโลได้ไม่ครบนะครับ ก็คือมาเติมตรงนี้กันเลยนะครับ สิบครั้งนะครับ สามรอบสุดท้ายนะ ไป เฮ้ย ขอ ขอดู cutscene หน่อย ไม่ไหวว่ะ มันลุ้นว่ะ เริ่มกันเลยนะ สามสิบใบนะครับ ดูดิว่ามันต้องมีสีดาวมาแหละ ขอให้มีสีดาวเถอะรอบเนี้ย ถ้าเกิดว่ามีสีดาวเนี่ย ให้มันคุ้มๆหน่อย เอ้ย มา สีดาวมา มาแน่นอนสีดาว ทีเนี้ยลุ้นกันว่ามากี่ใบแล้วมาพื้นหลังฟ้าไหม เพราะว่ามันทำหกแบบเนี้ย ผมเคยเจอมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ แบบเนี้ยต้องมีมาแล้วล่ะ โอเค หนึ่งใบ หนึ่งใบก็ยังดี ขอเป็นพื้นหลังฟ้า ยามิ ยามินะ ธาตุมืดนะครับ ยามิ พื้นหลังฟ้าธาตุมืด ไป cutscene ตัดมา cutscene อลังการป่าวะ ไม่ค่อยอลังการ แบบนี้ คือผมยังไม่เคยเห็น cutscene แบบอลังการอ่ะ อุ๊ย เอาละ พื้นหลังฟ้ามาแน่นอนจังหวะนี้ใช่ไหม แน่นอน พื้นหลังฟ้า ชัวชัวมาครับผม โอ้โห ตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้ดี ตัวนี้ดีมากนะครับ บันนี่บอทนะครับ ดีมาก สายสนับสนุน เฮ้ย อยากได้อยู่เหมือนกันนะ อยากได้อยู่เหมือนกันนะ โอ้โห ถือว่าเปิดโลแรกมาเนี่ย แจ่มเลยนะครับ บันนี่บอท คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ เฮ้ย แบบนี้คุ้มแล้ว เราไม่ต้องไปนับที่แบบว่าฟักไข่นะครับ เราไปดูกันต่อเลย ไปดูกันต่อนะ ยังเหลืออยู่อีกนะ เฮ้ย แสดงว่าเราต้องปิดหน้านี้ก่อน ปิดหน้านี้ไปก่อน โอเค แล้วเราเอามา มาเอาใหม่นะ บันนี่บอทมาแล้วนะครับ พื้นหลังฟ้าสีดาวเรามาแล้ว เราต้องมาอีก ขอ ยามิ ยังไงก็ต้องแบบ เออ อยากได้ยามิอ่ะ ต้องมีนะครับ ยามิต้องมี ยามิเนี่ย ตีคนแรงด้วยนะ ตี พี วี พี แรงนะครับ เปิดมาแบบนี้อีกแล้ว โอ้โห อันนี้ อันนี้น่าจะต้องข้ามอ่ะ นี่น่าจะต้องกดข้าม กดข้ามไม่ได้ด้วย โอเค ทองสามใบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโล สุดท้ายละ เดี๋ยวปิด ปิดแล้วเปิดใหม่นะ สุ่มสิบครั้งนะครับ สิบครั้งสุดท้าย มันต้องมีมาบ้างเหรอวะ ไป พื้นหลังฟ้า ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไอหน่อย จามก็ได้ มีอะไรมาขัดจมูกหน่อย ให้มันจามนะ มันต้องมาแล้ว โอ้โห หยดน้ำมาแบบนี้ น่าจะเป็นแบบสีทองธรรมดาวะ โอ้โห หนุ่มพอเอาจริงนี่คือไม่ได้เรื่องวะ คือพอมันแบบทำท่าเอาจริงนี่คือเกลือนะครับ ถ้าเกิดว่ามันแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ย เออ อันนั้นนะถึงจะแบบจะได้ดีนะ เปิดมาทอง ห้าใบ โอเค ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจในเรื่องของแพ็คนะครับ เป็นแพ็คเอ่อฟักไข่นะครับ ก็ลองไปดูนะครับ rate ที่ผมบอกไปเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะน้อยกว่าหน้าตู้ครึ่งหนึ่งอะนะ ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะหาได้ฟรีด้วยนะครับ คือการเปิดตรงนี้นะครับ เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ในความคิดผมนะ เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับเติมเพชรนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อนะครับเอ่อ ตัวการสุ่มไข่ตรงนี้มาเนี่ยนะครับ เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ คือว่าถ้าเกิดว่าเราเติมเพชรมาเนี่ยนะครับ ให้ไปสุ่มใน rate ของหน้าตู้จะดีกว่านะ เพราะว่า rate หน้าตู้เนี่ยมากกว่าการฟักไข่เนี่ยสองเท่านะครับ แล้วส่วนของการฟักไข่เนี่ยเราเนี่ยนะครับหา roll ฟรีจากการย่อย หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเอามาเป็นส่วนเสริมจะดีกว่านะครับ อย่าไปเติมนะครับเอ่ออันนี้เป็นข้อแนะนำที่ผมทดลองมานะครับ ด้วยความสงสัยของผมนะ ยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับใน Ni no Kuni นะครับ part ถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีครับ